โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมในช่อง Screen Gamer Studio วันนี้ก็จะมาอัดเกมนี้ใหม่อีกรอบนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ผมอัดไปเลยแต่ว่าลืมไปว่าเมมมันเต็ม มันก็เลยอัดใหม่นะฮะโอเคไปกันเลย อุ้ยเวนเลยตกใจ easy เลย เกมนี้มันหลอนมาก เออ เริ่มแรกมาเก็บไอ้นี้นะใครที่มันไม่เคยเล่นเนี่ยก็มาดูผมเล่นได้นะครับ ดูเป็นที่หน่อย เออไปซ้ายจะมีอยู่ประตูสีบานปึ๊บ ใช่ปะ ฟึบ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  ความหมายเป็นของปีศาจ ปึ๊บ ปิดประตูไว้นะครับเดี๋ยวผีมันมา โอ้ เก็บอย่างรวดเร็วไปเลยปุ๊บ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 ไม่ใช่เจอผีตัวนั้นอีกนะ ใครที่เห็นเนี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นนะครับผีตัวนู้น นี่เป็นผีที่แบบว่าไงเดี๋ยว หนีไม่รอดใช่ไหม มันหนีไม่รอดนะครับ หนีไม่รอดเลยอะครับ โอ้ยเว้ยให้ประตูปิดเอง โอเคนี่ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรฟะ ปิดตู้ก่อน เสียงอะไรวะ ถึงว่าเมื่อกี้โอ้ยโอ้ยโทรศัพท์คน เฮ้ยแน่ผมดูที่ไหน ปิดไฟก่อนดีกว่า รู้สึกไม่ปลอดภัย โอเคจะไปตรงไหนดีนะ งั้นเรามาเริ่มแผนกันเลยนะแผนที่จะไปเนี่ย เราก็จะเอาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็จะไป ตรง เออตรงไหนดีวะ ตรงนี้ก็ลงมาปุ๊บ โอเคแผนเราใช้ได้ โอเคปุ๊บโอเค ไป เปิดก่อน ก็ตามที่แผนนะครับตามแผนเลยปุ๊บต่อไปนะ เราก็จะเข้าประตูตรงนี้นะครับ ปิดตู้ก่อนเดี๋ยวเจอตัวอะไรเข้ามา โอเคมีอะไรปุ๊บปุ๊บ ปิดด้วยก็ปิดด้วยปิดด้วย โอเคมันดูต่อ โอเคหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะ เราก็จะมา ตรง ไหนดีวะเข้ามา ปุ๊บไปตรงนี้ สองทางโอเค ถือว่าได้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  เอาไปปุ๊บ สองทาง ไปทางนี้ โอ้ยเว้ยนะ โอเค ผีมันมานะ โอเค โอเคแผนที่ต่อหน้าแผนที่ ใครเล่นเกมนั้นแบบว่ามันหลอนมากเลยนะเกมนี้ โอเคกันนี้ปุ๊บก็ออกมาตรงนี้เข้าไปตรงนี้ปุ๊บตรงไปเลย เออแผนเราก็ดีนี่หว่า โอเคปุ๊บ ตามไปนะครับ ตามไปนะครับปุ๊บ ปุ๊บ นี่มันทางห้องโถงนี่หว่า ห้องโถงใหญ่ โอเคหลังจากที่เราเข้ามานี้แล้วให้เราแยกตรงไหนดีวะ น้องน่าจะไปตรงนี้ปุ๊บ ไปตรงนี้นะไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงประมาณตรงนี้ โอเคไป เพราะว่าตรงนี้มันกดไม่ได้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บตรงนี้เออไม่มีอะไร เออลืมไว้ต้องตรงต่อไปนะครับ อาจุบนะจุบอาจุบนะครับท่านผู้ชมนะคะ ไม่รู้จะเจอผีเด็กนั่นอีกไหมไม่รู้ไม่เจอก็ดีแหละท่านผู้ชมจะไม่ต้องเห็น ถ้าท่านผู้ชมอยากกินเนี่ยท่านผู้ชมก็ไปโดดเกมนี้มาเล่นกันเองนะครับฮ่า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  ฟุบแม่ ฟุบฟุบแหมไม่มีอะไร เดี๋ยวกูปรับความไปหน่อย ต่อมาฟุบฟุบฟุบโอเค เงียบ ไม่มี ไม่มีนะครับ เงียบไม่มีไม่มีไม่มี เสียงอะไรวะ เสียงนี่อีกแล้วเงียบ ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่ว่าจะตรงนี้ โอเคเจอหนังสือ เงียบไม่มี กดได้เปล่า ส้วม ไข่บ้าตัวส้วมมาวะ เงียบไม่มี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  ไม่มีนะครับ ไม่มีเงียบไม่มี ฟึบฟึบไม่มีนะไม่มี ปึ๊บปึ๊บไม่มีอะไร เงียบไม่มีไม่มีเงียบ ว้าวไหนบอกว่าไม่มีไงเว้ย ว้าวชีสชีสอยากกินชีสมากเลยนะครับ อืมเด็กนี่มันเด็กนี่มัน เด็กนี่ ยังตามมาอีก ยังตามมาอีก ว้าว ไอ้ลูกซาดีน่ามันทำเรื่อง โอ้ งั้นก็จากคลิปนี้จะไม่เป็นเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม เอื้อเอื้อโอ๊ยเจ็บจังเลยนะครับเอื้อเอื้อเอื้อผีนี่ก็มานะครับผีมาเยอะกันเลยเออต่อยกันเลยเอื้อ ตาย โอเคจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย นี่ก็บอกว่า ง่าย ง่ายเกมนี้เล่นปุ๊บตายปั๊บ ง่ายง่าย easy โอเคเดี๋ยวไปเล่นกันนะครับ โอเคบ๊ายบาย